เอาละครับสวัสดีกันด้วยนะครับและสวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่ามากับเกม Tower of Fantasy อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้ส่งท้ายปีเก่าด้วยกันมีชุดว่ายน้ำหลินเข้ามานะครับก็หลายคนจะรอคอยหรือเปล่า เห็นเขาว่าไม่แพงกันอย่างที่คิด เราไปดูเลยดีกว่าฮะคลิปจะได้ไม่ต้องยาวมาก ไปดูรางวัลกันดีกว่าว่ามีกี่ครั้ง มี15ครั้งนะครับการกดแต่ละครั้งนะฮะจะใช้เพชรดำกับเพชรฟ้าเราเลือกได้ ในการกดเพชรดำแต่ละครั้งจะทำให้เสียเพชรดำมากขึ้นนะฮะ ไม่ได้รอกดเลยดีกว่า เราเริ่มที่เพชรดำก่อนแล้วกัน ทีแรก อ๋อนี่เป็นการกดทีละครั้งเนาะ อ๋อโอเค อันนี้คืออะไรภาพแอนิเมชันเปิดดู เปิดปุ๊บ อ้าว ก็เหมือนเดิม อันนี้คืออะไร ดูเปิดไว้2ทีแล้วนะมี15ที ในทีที่3ของนี่ข้างตู้นี่ก็ดีเหมือนกันนะนี่เพชรในไอ้ระวัคคริสตัลแดงเนี่ย นี่อันนี้ได้5ลูกไปเปิดกาชาโหอันนี้เอาไปทำของต่อได้40เศษนะวันนี้ของใหม่นะใครๆก็น่าจะอยากได้หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นกรอบรูปมั้ง อันนี้เป็นชุด นี่อันนี้ก็ของดีเหมือนกัน เดี๋ยวเอาของอัพตัวละครอันนี้กรอบรูปสิอันนี้กรอบรูป อันนี้ไม่แน่ใจแฮะรูปลักษณ์อาวุธน่าจะเป็นอาวุธกินอาวุธ โอเค ไป เพชรดำดำ เผื่อแบบออกบทก่อนอะไรเงี้ยแบบ ไม่ต้องการันตี และสังเกตครับตอนแรกมัน90เพชรนะตามที่บอกไปว่ามันจะแพงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เป็น380แล้ว ต่อครั้ง เพชรฟ้าก็จะแพงขึ้นด้วยมั้งไม่แน่ใจ เนี่ยเห็นมันก็แพงขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่เรากดที่เพชรดำก่อนนะเพชรฟ้าเนี่ยเดี๋ยวมันเข้าเนื้อ โอ้มาม่วงรัวๆเลย แต่ชุดนี้ดีดี เป็นคนในกลุ่มบอก ชุดนี้ดีมากสวยสวย เป็นชุด summer อุ้ยได้มาแล้วหนึ่งอันอันนี้ดี ชุดหลินชุด summer แต่มาในช่วงปีใหม่ใน winter แต่ก็มาส่งท้ายปีเก่านะ เข้าใจแหละปีใหม่คนมีตังค์ ทำมาล่อซื้อตังค์คนยังไงล่ะ700เพชรแล้วอ๋อกดอ๋อแต่กดเพชรฟ้าก็เพิ่มเหมือนกันเหรอนึกว่าไม่เพิ่ม อุ้ยนึกว่าได้กรอบ เหลืออีกกี่ครั้ง โอ้เหลือ3ครั้งเหมาเลยแล้วกัน3ครั้งเหมาให้จบๆไป เอ้ได้เศษใหม่ โอ้แพงเหมือนกันนะกดล็อกรูปลักษณ์ได้แล้วหรือเปล่าอ๋อเดียววุฒ ไปที่สุดท้าย มานี่เหมาตู้ไปดีโอ้โห เหมาอีกแล้ว เพชรเหลือนิดหน่อย60นี่ไปดูเลยดีกว่า ซิมลับครับ
るべきことが、やるべきことが。
ใช้เลยรออะไร
うん。
อาวุธด้วย หลิน รูปลักษณ์อาวุธ นี่ น่าจะอันนี้หรือเปล่า นี่ เป็นยิงน้ำเนอะ ซัมเมอร์
ここでさよならね。
อันนี้ skill ยังดอกบัวเหมือนเดิม
影、ここにある。
ชาร์จออกมาเป็นดอกบัวสีฟ้า ไม่แน่ใจไม่ใช่ดอกบัวหรือเปล่าแต่น่าจะดอกบัวแหละ ประมาณนี้นี่ได้อะไร อ๋อ รูปโปรไฟล์เนาะ แล้วของที่หลอมรวม อันนี้ก็หลอมไปเลย มาลุ้นกันดีกว่าว่าได้อะไร นี่อันนี้ก่อน อันนี้อันเก่าผมมีอัตราคีเนาะ อัตราคี 3.4 อันนี้ถือว่าดีอยู่ แต่มันไปลงค่าต้านทานเยอะไปหน่อย อันนี้ล่ะ ฮึบ โอ้ยโจมตีไฟฟ้า อันนี้ก็น่าปั้นนะ โจมตีไฟฟ้าอัตราคี วันนี้น่าปั้นอยู่ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน แล้วอันนี้ล่ะ น้ำแข็งธาตุไฟฟ้า ได้เลย ได้ ใส่ไปก่อน นี่เตียขึ้นมา 70,000 เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปวันนี้นะฮะ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ส่งท้ายปีเก่านะฮะ กับชุดว่ายน้ำนะฮะ ก็ตามค่าเสียหายนะครับ ก็โดนเยอะอยู่นะฮะ ถ้ากดเพชรฟ้าล้วนนะ ก็ประมาณแพ็คใหญ่แพ็คหนึ่ง ก็จะเหลือเพชร หน่อยๆนะฮะ ก็จะเหลือเพชรไม่เยอะมาก 100ละมั้ง ถ้าคำนวณแบบคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครมีเพชรดำก็มาเปิดกันได้นะฮะ ชุดสวยๆนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าใครสำหรับคนชอบนะฮะ สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้วยนะครับว่าติด จะติหรือจะอะไรก็ได้นะครับ จะคอยลงไว้เรื่อยๆนะฮะ จะคอยอ่านเรื่อยๆ แล้วก็พอคลิปจะมีคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ
たまには清たらしいことをしましょう。
บ๊ายบาย